สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอา บ่อแห่งนี้ได้เอาปลามาปล่อยเลยพี่น้องนะครับ อ่ะปล่อยปลาอยู่สามชนิด นะครับอ่ะที่เห็นยาบๆอยู่นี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 ่เห็นยาบๆอยู่นี่ก็คือปลาสลิดนะครับพี่น้องปลาสลิดนะครับ ถ้าอยากเอามาต้มสมแซ่บๆว่าซั่นอ่ะอันเด็ดๆร้อยให้เห็นเนี่ยอ่ะลองเอา ให้เหยื่อจังหน่อยบ่ดู วานเหยื่อให้นะครับเป็นอาหารเม็ดเล็กๆนะครับสำหรับลูกปลา นั่นๆพี่น้องคือไม่กินแล้ว ปลาสลิดนะครับปลาสลิด สลิดบางบ่อ <laughs> บ่อเดียวเนี่ยละไม่มีบางบ่อละ เนี่ยเนี่ยคือไม่กินแล้วพี่น้องเนี่ยนะครับ ปลาสลิด นะครับเลยมีกลางไม้อ่าเพื่อให้พรางแสงให้ในจังหน่อย เพราะว่า มันแดดนะครับถึงเมื่อแดดแดดน้ำอยู่ในลึกประมาณ ห้าสิบหกสิบเซนนะครับประมาณนี้นะครับที่จริงปลาสลิดเขาเขาบ่ได้ มักน้ำลึกมาเลย อ่ะเบิ่งบ่อต่อไปพี่น้อง ตัวนี้กับสลิดคือกันนะครับตัวนี้กับสลิดคือกันเพราะว่าสลิดนี่ปล่อยสองบ่อ สลิดปล่อยสองบ่อนะครับ เบิ่งดูเห็นบ่ ผมไปเห็นเห็นมีบ่อนั่นละมาเล่นน้ำ เอาสำหรับบ่อนี้จะเป็น ปลาหมอใหญ่ เข็งไงพี่น้องนี่นี่นี่ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นเข็งไงอันอันที่บังนี่นี่ก็คือพรางแสงให้เขาเนาะเพราะว่าบางที อย่างมันแดดโพดเป็น ปลาเข็งไง ปลาหมอใหญ่ หมอไพโพหมอชุมพรนั่นนั่นคือมา กินเหยื่อให้เห็นแน่แหละนี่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  ปลาเข็งใหญ่เนาะ ส่วนบ่อสุดท้ายบ่นี่นี่นี่บ่อนี่นะครับเป็นปลาไม้ ที่ทดลองเลี้ยงพี่น้องนะครับทดลองเลี้ยงเบิ่งว่าจะได้กินบ่ นั่นก็คือปลาเสื่อม หรือปลาเนื้ออ่อน ปลาเสื่อมบ้านเขาเอิ้นปลาเสื่อมปลาเนื้ออ่อน นะครับเป็นปลาที่มี เนื้อมีรสชาติดีบ่มีก้างแทรกในเนื้อ นะครับ เงียบไปบุล่ะ เนื้ออ่อนเฮาอ้าวพอละมันสิไปน้ำพองน้ำหยังพุ่นละนะครับ เลี้ยงเซล่องนี่นะครับ เป็นปลาเนื้ออ่อน นะครับ อ่ะ ช่วงแรกๆต้องบ่บ่ให้หลายให้เทื่อละหน่อยซะก่อน นะเฮาปล่อยปลาแล้วอันนี้เป็นปลาหมอ ปลาหมอปลาเข็ง เพราะว่าพี่น้องเห็นบ่ นี่นี่ขึ้นมากินยาบอกแป๊กบอกแป๊กนี่ แม่นเบิด ส่วนสองบ่อเนี่ยเป็นปลาสลิด ผู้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 เรียนน้ำมันสลิดเฮา เรียนน้ำเนี่ยผู้ อืม สลิดเนาะ อ่ะหน้าแรงก็คือว่าน่าจะ พอกิน นี่ ลอยเห็นหลังดำๆอุ้มซุ่มซิมแมนไปเลย เป็นปลา ปลาสลิด นี่ก็แม่นปลาสลิดนี่ ซุ่มกินเนื้อดี อ่ะกิน ลองเบิ่งพี่น้องนะครับจะได้ปนบ่ <laughs> เป็นแรงอาหารหนาแรงเนาะนะครับ นะทำการล้อมไว้แล้ว สำหรับบ่อนี่ยังบ่ทันได้ปล่อยหยัง คือจะเอาปลาคอมาล่องเบิ่งแต่ต้องล้อมดีๆจักหน่อยนะครับ บ่อนี่ก็เลึกพี่น้องเลึกประมาณห้าสิบหกสิบเซน นะครับความเลึกเท่ากันเบิด อ่ะการปล่อยทดลองเลี้ยงปลาเนาะพี่น้องเนาะ เลี้ยงปลาในบ่อดินนะครับ สำหรับบ่อใหญ่พวกเราขึ้นกินยากปล่อยอยู่หั่นละบ่ออันปลาบ่อใหญ่ อันนี้เป็นบ่อเล็กไว้ถ้ากินยามมากกับ วิ่งส่วนเอารถว่าเถอะนี่นี่นี่สังเกตปลาสลิดเฮา มีปลาสลิด ปลาสลิดได้สองร่องเนาะร่องนี้กับร่องนี้นะครับ ส่วนปลาหมอลงร่องเดียว ร่องนี้ ปลาหมอลงร่องนี้ พูดพูดพูดยาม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 ยี่พูด อ่ะมือละสองเทือเสาแรงอาหาร นะครับ ส่วนนี้ปลาเนื้ออ่อน มาไก่บ่นี่ นะครับซึ่งเป็นปลาที่บ่เคยเลี้ยงเนาะนะครับก็เลยบ่ ทันทราบอุปนิสัยใจคอของเขาเป็นจังไดมักจังไดวะ นะครับสำหรับปลาเนื้ออ่อนนะครับ อ่ะฝนตกแล้วพี่น้องนะครับ เอาคลิปนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆจังพอกันไหมเนาะพี่น้องเนาะนะครับมื้อนี้ปล่อยมื้อวานปล่อยปลามื้อนี้มาให้อาหารลองเบิ่งนะครับเป็นปลา สองสามอย่างที่นำมาเลี้ยงเพื่อใส่บริโภคในครัวเรือนนะครับบ่อ่านขาย ส่วนอยู่นี่นี่สารพัดปลาพี่น้อง แต่เอาขึ้นกินบ่ได้มันเลิก จะเอามาปล่อยไว้เพื่อเป็นบ่อตกปลาซึ่งมีแต่ปลาไส้ใหญ่ๆตัวละสองโลสามโลขึ้นไป บ่ว่าจะเป็นปลานิ่นปลายี่สกปลา สารพัดปลาเนาะ นะครับอยู่นี่นะครับ พูดทางพูดอีกข้างบ้านหลังน้อยของยายแก้วพูดอีกหมองหนึง นะครับอันนั้นก็ไว้บริโภคเป็นปลาตะเพียนกับปลาดุก และปลาธรรมชาติ เอาคลิปนี้ที่นี้ก่อนพี่น้องนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝนตกแล้วบัดนี้นะครับ ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจครับขวัญใจชาวทุ่งนะครับจะได้นำสาระดีๆมาฝากพี่ฝากน้อง นะครับมื้อนี้มาพาพี่น้องให้อาหารปลาเนาะปลาปล่อยใหม่นี่เนี่ยถุงยังขาดอยู่นี่เลยในถุงมัน ถุงใส่ลูกปลามา สลิด กินเนื้อเร็วกันนะมันมีปลาหญ้าล่ามลงไปนะมันไข่ดอกมันมักปลาสลิดเป็นปลาที่มักหญ้า ในบ่อเลี้ยงต้องมีวัชพืชนำมาต่อมันจังสิมีหมองลบหมองหลีนะครับ อ่ะนั่นรั้วรอบขอบชิดก็ โอเคเนาะนะครับ เอาคลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ